สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะค่ะ น้ำมีมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ น้ำมีมีดหลวงพ่อลุ่งและหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ นะคะด้ามรวมฝักนะคะสิบเอ่อสิบ สิบนิ้วนะคะเฉพาะเอ่อใบมีดก็เจ็ดนิ้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นมีดของคุณตานะคะ เดี๋ยวนี้คุณตาท่านอายุมากแล้ว ท่านก็จะให้ลูกชายท่านไว้นะคะ น้ำได้บูชามาจากคุณลุงนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เก่าแก่มากๆเลยนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลย ช่างบ้านๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะรอยจานนะคะลงคาถาอาคมไว้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นด้ามก็เป็นด้ามแบบชาวบ้านนะคะ เป็นเป็นช่างชาวบ้านนะคะ ชาวบ้านได้ทำทำมีดออกมาสมัยก่อนทำง่ายๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ทำง่ายๆเนาะทำแบบว่า รัดเชือกก็ตรงที่รัดนี่ก็จะเป็นเชือกไนล่อนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สมัยก่อนปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของเรานะคะทำด้วยมือเองนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ทำด้วยมือเองแล้วก็ให้หลวงพ่อท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกนะคะ ทุกท่านค่ะ นี่ค่ะลายเสมาเปลวเพลิงนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ฝังตะกรุดไว้ตรงนี้นะคะ เงินเงินและนาคนะคะ ทุกท่านเนี่ยเออขออภัยค่ะ เป็นทองค่ะ เป็นทองเป็นนาคนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ใบมีดก็จะหนานะคะ สันมีดก็จะหนามากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ลายเปลวเพลิง เสมาเปลวเพลิงนั่นเองนะคะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ แน่นหนาค่ะ แน่นหนามากๆเลยนะคะ เดิมๆทั้งนั้นเลยนะคะน้ำได้มาอย่างไรก็จะให้ทุกท่านชมแบบสภาพเดิมๆแต่ว่าไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลยไม่ได้ขัดได้ถูเลยนะคะ ได้มาอย่างไรก็ให้ดูแบบนั้นนะคะ ทุกท่านนะคะ เก่าแบบเดิมๆนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ ใบมีดคล้ายๆเป็นทรงประหลดนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นทรงประหลดเนาะ นะคะ ถ้าน้ำพูดผิดอย่างไรก็ขออภัยด้วยนะคะเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ หลวงพ่อลุ่งกับหลวงพ่อเดิมนะคะ ท่านก็เป็นครู มีครูบาอาจารย์เดียวกันก็เป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องเนาะนะคะ นะคะ ตรงนี้ก็จะมี ตรงนี้เป็นมีด พระขันนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ไม่ถึงสิบสองไม่ถึงสิบ เอ็ดนะคะ ขาดสิบเอ็ดอยู่นิดนึงนะคะ เฉพาะใบหกนิ้วนะคะ อันนี้เป็นมีดพระขันมีดครูบาอาจารย์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ คุณตาท่านอายุมากแล้วตอนเป็นวัยรุ่นท่านก็ จะมีวิชาอาคมนะคะ ทุกท่านท่านจะเอาไปทำน้ำมนต์เนาะเอาไปทำน้ำมนต์เอาไปไหว้ครูนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นของมงคลนะคะ ทุกท่านที่ฝังมวลสารลงไปในนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นหินที่เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกท่านที่เป็นมงคลของคุณตาท่านนะคะ เป็นเชือกก็จะเป็นเชือกไนล่อนนะคะ ทุกท่านทำ เป็นช่างบ้านๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ทำแบบใช้เองนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นมีดพระขันเป็นมีดครูบาอาจารย์นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนค่ะ แน่นเปรี้ยเลยนะคะเนี่ยค่ะ เป็นมีดพระขันนะคะ สวยงามมากๆศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ ทุกท่าน ปราบสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ป้องกันภัยต่างๆนะคะ เป็นมีดครูบาอาจารย์ เป็นมีด ที่เอาไปทำน้ำมนต์หรือว่าเอาไปไหว้ครูนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะทำน้ำมนต์แบบ นักแสดงนะคะ ทุกท่านพาไหว้ครู นักแสดงนักลิเกนักร้องนะคะ ทุกท่านเป็นมีด เป็นมีดที่ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆที่เขาชอบเอาไปทำน้ำมนต์หรือไหว้ครูนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ถ้าท่านใดอยากบูชานะคะ ติดต่อมาหาน้ำนะคะ เบอร์เบอร์ไลน์เบอร์โทรเบอร์เดียวกันเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นเป็นมีดพระขรรค์ของหลวงพ่อลุ่ง ตอนนี้เราจะมาชมมีดหลวงพ่อเดิมกันนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ไม่ถึงสิบสองนิ้วนะคะ เฉพาะใบมีดก็เจ็ดนิ้วกว่าๆนะคะ ทุกท่านเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นมีดบ้านๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ รัดด้วยเชือกไนล่อนแล้วก็หวายนะคะ ทุกท่านค่ะ ค่ะ เป็นมีด บ้านๆที่ ปู่ย่าตายายเราใช้มานะคะ ใช้มา ไม่ค่อยได้เปลี่ยนมือนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ท่านใช้ของท่านมานะคะ แห้งแกร่งเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนแน่นนะคะ สันมีดก็จะหนามากๆนะคะนะคะ สันมีดหนามากๆเลย แล้วก็เป็นน่องสิงกับหัวนะคะ ทุกท่าน กลับร้ายกลายเป็นดีนะคะ สิ่งไหนไม่ดีท่านก็จะปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปนะคะ กลับร้ายให้กลายเป็นดีนะ สิงกับหัวนะคะ ทุกท่านลายสิงน่องสิงกับหัวนะคะ นี่ค่ะรอยลงคาถาอาคมรอยจานนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ เป็นคราบเป็นไข่นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีด ผ่านการเก็บมานานแล้วนะคะ ทุกท่านค่ะ ใช้งานแล้วก็ช่วงหลังๆท่านก็จะเก็บไว้นะคะ นะคะ ไว้หิ้งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ จะเป็นคราบตะไคร้เป็นคราบ ความแบบเก่าแก่เนาะเนี่ยค่ะ ไม้ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งไม้มงคลนะคะ ทุกท่านหลวงพ่อเดิมท่านศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังพุทธคุณสูงส่งมากๆเลยนะคะ ท่านใดอยากบูชาเอาไปติดบ้านติดรถนะคะ ทุกท่านสำหรับพกพานะคะ ไม่ใช่มีดควานช้างนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดสำหรับพกพาเนาะนะคะ เรามารับชมมีดเล่มที่สี่นะคะ ไม่ถึง สิบสองนิ้วพอดีค่ะ เฉพาะใบก็เจ็ดนิ้วกว่าๆเนาะนะคะ อันนี้ก็เป็นมีดเจ้าเดียวกับมีดเล่มเมื่อกี้นะคะ เป็นของคุณตาท่านนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้เป็นไม้มงคลค่ะรัดด้วยหวายแล้วก็เชือกไนล่อนค่ะ ช่างบ้านๆนะคะ ทุกท่านเป็นเอ่อ เป็นช่างแบบสมัยก่อนเนาะจะทำใช้แบบง่ายๆนะคะ ให้คุณพ่อให้หลวงพ่อเอ่อหลวงพ่อเดิมนะคะปลุกเสกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะคะ นะคะ เวลาแบบ ท่านไปไหนมาไหนท่านจะพกพาของท่านตลอดเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ อันนี้ก็จะลายเสมาใบโพโพเต็มใบนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คอนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สันมีดก็จะหนามากๆเลยนะคะนะคะ เสมาใบโพโพเต็มใบเนี่ยค่ะร่องร่องเซาะลอกตอกนะคะ ทุกท่านสวยงามมากๆเลยนะคะ กระดูกงูนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังพุทธคุณสูงส่งมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะรัดด้วยทองนะคะ ทองเหลืองนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ไม้ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งไม้มงคลเนาะนะคะ สำหรับพกพานะคะ ทุกท่านเอ่อไม่ไม่ใช่มีดควานช้างนะคะ ไม่ใช่มีดแนวควานช้างนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นมีดสำหรับพกพานะคะ เดินทางไปไหนมาไหนเนาะใส่กระเป๋าใส่เป๋าตะพายนะคะ ไม่ว่าท่านหญิงท่านชายพกได้นะคะ ทุกท่าน ไปไหนมาไหนรอดปลอดภัยสิ่งสิ่งที่ไม่ดีก็จะมาลายหายไปนะคะ ทุกท่านค่ะ ท่านจะปัดเป่าเนาะสิ่งที่ไม่ดีเวลาเราเดินทางไปไหนมาไหน หรือว่าเราเดินเรามีบริษัทเป็นของตัวเองมีออฟฟิศนะคะ มี สำนักงานเป็นของตัวเองนะคะ ทุกท่านนะคะ พกพาไว้นะคะ เผื่อเจอลมพัดลมเพคุณไสยนะคะ คนทำของใส่อะไรอย่างนี้นะคะ ท่านปัดเป่าเนาะกันภัยได้ทุกอย่างเลยนะคะ ป้องกันภัย ได้ ถึงไม่เต็มร้อยก็ยังดีนะคะ นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีหลวงพ่อท่านปกปักรักษาให้ครอบครัวของเราอยู่ดีมีสุขนะคะ ปลอดภัยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ไปนอนค้างอ้างแรมที่ไหนก็พกพาเอาไปไว้บนที่นอนด้วยนะคะ เอาไว้บนหัวนอนนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ